สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Slamdunk ราคาถูกผมมีโปรโมชั่นดีๆจาก OverTopup มาแนะนำนะครับโปรโมชั่นหนึ่งโปรร้อนแรงคูณสองเจ็บๆราคาโดนๆโปรโมชั่นสองสำหรับใครที่เคยเติมไปแล้วนะครับโปรไฟลุกโคตรคุ้มในราคาโคตรโดนนะครับลิงก์อยู่ด้านล่างจัดไปครับผม โอเคครับก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับอยู่ผมบอยซิกกับเกม Slam Dunk นะหายไปหลายวันนะเนื่องจากว่าวันศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์ที่ผ่านมานี่ก็วันหยุดยาวด้วยเนาะนะครับแล้วก็มีบอลด้วยนะผมก็ดูบอลแบบเพลินเลยไม่มีเวลามาอัดคลิปเลยนะครับก็เดี๋ยววันนี้เราไปลุยกับเซนโดร่างหนึ่งกันนะเพราะว่าผมไม่ได้เล่นเซนโดมาน่าจะ ล่าสุดเนี่ยน่าจะเกือบครึ่งปีได้แล้วมั้งนะครับไม่แน่ใจว่าเคยเล่นก่อนหน้านั้นหรือเปล่านะครับอาจจะอาจจะมีช่วงต้นปีบ้างอะไรแบบนี้แต่ว่าน่าน่าจะนานมากแล้วนะครับแล้วก็วันนี้คือตอนแรกเนี่ยในความตั้งใจผมนะผมกะว่าจะไปเล่นเรียวตาร่างสองแบบเออเอาไปเล่นเป็นเบ้ไปคอยเก็บบอลไปคอยบล็อกคอยป้องกันอะไรเล่นไปเล่นมาแม่งไม่มันว่ะแล้วไปเจอเซนโดฝั่งตรงข้ามรู้สึกว่าเออไอ้เหี้ยเล่นเซนโดก็น่าจะดีมั้งก็เลยวันนี้เดี๋ยวมาเป็นคลิปเซนโดแล้วกันนะครับเพราะว่าผมรู้สึกว่าเรียวตาร่างสองออฟเล่นเป็นเบมันไม่ค่อย work อะผมก็เลยแบบเออยกเลิกไปนะครับก็เดี๋ยวเอาไว้ไปเล่นเป็นตัวทำแต้มอะไรอย่างเงี้ยตัวแบบตัว main หลักในการทำแต้มน่าจะดีกว่านะเพราะเอาไปเล่นเป็นเบรู้สึกว่าเล่นตัวอื่นน่าจะมันกว่าเพราะเรียวตาตัวแม่งขาสั้นด้วยครับแล้วก็เล่นแล้วแบบ มันเหมือนแบบยืนชักว่าวเฉยๆก็เลยรู้สึกว่าเออวันเดี๋ยววันนี้มาเป็นเซนโดแล้วกันเพราะผมรู้สึกว่าไม่ได้เล่นนานแล้วนะครับก็เดี๋ยวไปลุยกับเซนโดร่างหนึ่งนะครับปลุกพลังเก้าไม่ได้เล่นมานานมากแล้วนะครับก็เป็นว่าวันนี้เราไปดู gameplay กันได้เลยแล้วกันนะครับ มาครับคิสช็อตไม่มี center ครับไม่มี center ก็ไม่ต้องมีก็ได้นะครับ ผม rebound ให้ครับ เอ้ยแต่ว่ามันมีจุนอยู่ว่ะเกมนี้ มันมีจุนอยู่ ขอให้ไม่เจอตัว steal แล้วกันนะผมจะได้เล่นสบายๆหน่อยครับ เออเพราะเซนโดนี่ผมไม่ได้เล่นมาน่าจะโหนานมากแล้วอะ นานแบบนานเลยอะเหมือนเขาอยากจะเล่น isolation นะครับเกมนี้ rune ผมใช้เป็นอะไรดีเกมนี้ลอยตัวทำแต้ม rebound เออมีจินผมเล่นเป็น rebound ก็เล่นได้นะแต่เกมนี้เจอมากี่นะครับ อืม โอ้มีฟูกุดะด้วยครับแบบนี้น่าต้องเป็น rune block ว่ะ น่าต้องเป็น rune block ครับเพราะว่ามันมีฟูกุดะ เอาไว้ตบท่า dunk ท่าอะไรแบบนี้แล้วก็ช่วยตบวงในด้วย เสียดายเซนเตอร์เรามันทำแต้มไม่ได้นะครับ เซนโดแบบสไตล์โบราณ น่าจะพอไหวนะ แต่ฝั่งตรงข้าม rebound สองตัวกับมากิที่แบบมันไม่ได้เป็น isolation อะไรขนาดนั้นนะครับ โอ้ยปลุกพลังเก้าสามคนเลยครับ มากี่เหมือนจะมากับเพื่อนด้วยครับไม่รู้มือผมจะมั่วหรือเปล่านะอันนี้คือแบบใช้ความเคยชินแบบเก่าๆเลยครับ เพราะแบบไม่ได้เล่นนานมากจริงอะจังหวะสลับโหมดน่าจะมีหลอนๆนะเกมลุกอะ น่าจะหลอนแบบหลอนเลยแหละ เอา ไอ้เหี้ยโดนไปก่อนแล้ว ไวจังอะพี่ชาย ส่งให้จินก่อนครับ สวยครับ ลูกยิงลักไก่ว่ะ ปึ๊บ ไม่เป็นไรได้รบกวน เอ้ย rebound ไม่ได้ว่ะ เอาไง ทากุดังไหม ยังเหรอ อืมช้าเกินไปครับ ที่จริงผมตกไปเลยก็ได้เพราะยังไงฟูกุดะมันก็ลำอยู่แล้วนะ เฮ้ย โอ้โหโฉบไม่ถึงครับ ไอ้นี่ยิงไม่พักแน่เลยวะ ออกไป โอ้ยไม่ลง เอ้า เฮ้ยยังตัดบอลได้ครับ หยอดไหม โอ้ผมไม่น่าไปโซนลึกเลยว่ะ เกมนี้แปลกๆแล้วครับ ปึ๊บ โอ้โดนตบอีก เอาไหม อุ้ยตะกี้ยิงได้เลยนะ โอ้ไม่ได้ว่ะ อืม สเต็ปหลอกไก่ไป ต้องใช้เวลาลื้อฝีมือพักใหญ่เลยไว้เหี้ย หนักอยู่ครับ เฮ้ยไม่ลง
俺の勝ちだ。
อืมนึกว่าจินจะตามแล้วจินไม่ยอมตาม แปลกๆแล้ว ส่งมาให้ผมก็ได้นะ ไป โอ้ไม่ลงอีก อืม หงเกียวเดสึ ลง ดี ต่อแต้มไปก่อนนะครับ มันก็ยังเล่นสนุกอยู่นะ ถึงจะไม่ได้เล่นนานนะ น่าตกไปเลยว่ะเสียดาย อันติผมใกล้มาแล้ว ยิง อืมติดรบกวนนิดนึงเหรอเมื่อกี้ ผมมีไม้ตายนะครับพี่
待ちくたびれましたよ。
โอเค ดี ไม่รู้ว่าอีโมบอกไม้ตายผมมีหรือเปล่านะ ฉันต้องเริ่มจริงจังแล้ว โอ้ยไม่ทันครับ เพื่อนเรา rebound เอาจัด น่าจะลงนะ ไม่ใช่ยังไม่ลงอีกเหรอ โอเคได้หักพอดีครับ สองตัวเลย คุ้มเลย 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 เอ้า นึกว่าจะตกจังหวะนี้นะ ไม่รู้ผมไปเบียดเพื่อนหรือเปล่าเมื่อกี้ เข้าไป สวย
よし、
โยซึ
乗ってきたよ。
勝負してやるよ。
เอ้าไอ้เหี้ยผมจะตบอยู่สปินหมดครับ
一本じっくり。
เอาไป
面白い。
โอโมชิเดะ ก็เล่นมันอยู่นะเซนโด แต่ว่าต้องไปรื้อฝีมือนิดนึงวะ ไม่นิดอะเยอะเลย
面白い。
เยอะแบบเยอะเลยครับ รู้สึกว่ายังเล่นไม่ค่อยพิวเท่าไหร่อะ แบบยังมุยังมีความแบบมั่วๆอยู่ครับ ไอ้แค่ลงได้แล้วเปล่าวะ ชูข้างนอกแม่งชูไม่ค่อยจะลงเลยครับ ตบ สวย
パスくれ。
เอา สิบหก สิบเจ็ด อันตรายอยู่เนี่ย มากิน่าจะเริ่มมีของเยอะแล้วด้วยครับ ระวังโดนตัดบอลนะมึง ที
打った瞬間にもう入るのを確信してた。
แต่ถ้าโดนตัดบอลนี่เป็นความผิดตัวส่งนะ ไอ้ที่โดนท่านี้อีกแล้ว ทำไมผมไม่ตบไปเลยวะ ฟูกุดะมันไม่ได้เป็นตัวรับบอลแล้วชูตเลยสักหน่อย เอาไป
絶対
โอ้ย rebound ไม่ได้ครับ ไม่ได้ tip in เลยวะเกมนี้ ตบไม่โดนอีก
リバウンド
คะแนนเขาไล่มาแต้มหนึ่งวะ น่าจะหนึ่งแต้มนะ อุ้ยเท่ากันแล้วว่ะ โอเค เหลี่ยมนี้ตบไม่โดนแน่นอนครับ ฟูกุดะอยู่ฝั่งซ้าย อันติผมจะมารอบสอง ผมว่ามากิน่าจะทำเองนะ ความรู้สึกผมนะ เอ้า เอ้ย รู้ตัวช้าไปครับเมื่อกี้ เฮ้ย
待ちくたびれましたよ。
โดนเปล่าเทนไซไม่มี โอเคแบบนี้ชนะแล้วครับ เพราะเวลาเขาหมดแล้ว
乗ってき
ชนะละชนะละ เขาไม่เล่นท่าสามเลยผมรอตบสามอยู่หลายรอบแล้วเนี่ยไม่ได้ตบสักทีวะ ไป
勝負はこうでなくちゃいかん。
ไปยัง ชนะแบบฉิวเฉียด แต่เกมนี้ผมก็เล่นไม่ดีนะผมรู้สึกว่าวันนี้เป็นวันที่ผมเล่นไม่ดีเลยวะ คือต่อให้มันไม่คุ้นปุ่มก็เถอะแต่เกมรับรู้สึกว่า น่าจะต้องได้ดีกว่านี้เออน่าจะต้องได้ดีกว่านี้นะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเกมหน้าว่ากันใหม่ครับ จี จี Boys ไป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  อยากเล่นเซนโดแบบไม่มีเซนเตอร์ว่ะ จะได้เล่นเปล่าวะ โกริคุงอุ้ยเล่นได้นะเนี่ยไม่ต้องมีเซนเตอร์
俺を倒すつもりなら死ぬほど練習してこい。
เล่นได้อยู่นะครับ เอาฟูจิกับ มิจจี้ก็ได้ ได้อยู่นะครับคอมนี้ เอาไหม เอาหน่อยไหม เอาหน่อยไหมเพื่อน สักนิดนึงไหม ไม่ได้เล่นนานแล้วครับ โอ้โหเพื่อนไม่ยอมเอาด้วยว่ะ เป็นแบบ isolation แบบไกลๆนะครับเกมนี้ เออเกมนี้ผมได้กันลูคาว่าใช่ไหมลูคาว่าน่าจะไม่ต้องใช้รูนตบอะไรมากมั้งนะครับ ใช้รูน rebound ก็น่าจะเหลือป่ะ น่าจะเหลือนะฟูจิมะชูดผมรอ tip in ก็เล่นได้ครับ อยู่ที่ว่าฟูจิมะเขากันโคงูเระได้หรือเปล่า ไปไปไป แต่รู้เขาว่านี่มันก็แก้เซนโดอยู่เหมือนกันนะเอาจริงๆแล้ว ยังไม่ค่อยช่ำมือด้วยครับถ้าโดนดัก stun นี่ก็คือ จี จี ครับ ไม่ต้องเล่นฮะ โอเคทิปไม่ชนะ อืม อุ้ยโดนทิปด้วยครับต้องเบียดนิดนึงอ่ะต้องเบียดนิดนึงฮะ ส่งฟูจิมะไปก่อนเลย เออ แล้วรอแบบรอ tip rebound เอาครับเกมนี้ ผมมี rune แย่ง rebound อยู่ เอา โอ้โหไอสัตว์ double tip ว่ะ แย่แล้ว แย่แล้วแย่แล้ว ขอโทษฉันเป็นมือใหม่ มีหน้าที่แค่ปล่อยบอลนะเพื่อนเออ ดี ค่อยๆไป ไม่น่าลงนะ โอเค rebound สวยครับ ส่งบอลไกลไปนิดนึงครับ ยิง สามแต้มแบบสบายสบาย อันนี้มีคนล้มมาช่วยไม่ได้ครับ ไม่ลง โอเค ลูกนี้ผมได้ครับ โอ้ย โอ้โห โทษเลยลูกนี้ ลูกนี้ผมเอง ผมเอง เอ้า ไอ้เหี้ยเก็บไม่ได้เฉย ตัวนู้น เออ ทำดี ได้อยู่ เหี้ยบอลโคตรไกล เฮ้ย เดี๋ยว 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 มึงทิปไกลขนาดนั้นเลยเหรอ มันระยะเดียวกับทานากาตะเลยนะครับ ตะเกีย ดี โอ้โห ไม่ลง ไอสัตว์นึกว่าลง เอายังได้อยู่ครับ เอาไปอีกรอบนึง
面白い。
ยังได้อยู่ ยังได้อยู่ ถือว่ามีดวงครับลูกนี้ ฮึบ โอ้โห ล้ม รบกวนสวย โอ้ กระโดดสู้ฮานาไม่ค่อยไหวว่ะไอ้เหี้ย ซากุต้องเบียดอะ เอา ดี เยี่ยม ฉีกได้สวยครับ โพเลยแม่งวิ่งช้าตามไม่ทันหรอก เอาไอสัตว์ยิงสามันเลยละกัน
リバウンド桜木。
รีบาวได้ดีครับ หมับเข้าให้ โอ้ เข้าไม่ทันครับ
絶対勝つんだ。
เข้าไม่ทัน เข้าไม่ทัน ยิง ซึบ เดี๋ยวหน้าต้องส่งให้ซากุเล่นสักหน่อยว่าซากุมี stack shoot อยู่ครับ ไอ้เหี้ยชูจนลงมาตัวนี้ ulti ผมยังไม่มาเลย ช้าช้า อืม ฝากก่อน เยี่ยม ไม้ตายพร้อมแล้วฮะ ฉันมีไม้ตาย อืม โอ้ย โดดไม่ถึง ไอ้เหี้ย เหลี่ยมแบบนี้มันไม่ได้ครับ มันต้องเบียดครับ ข้างในต้องเบียดหน่อยฮะ เพราะว่าตอนนี้เรารู้แล้วเรากระโดดสู้เขาไม่ได้ครับ
上等だ。
ไป
こうでなくちゃいかん。
ต้องเบียดนิดนึงอ่ะ แบบให้จังหวะแบบเออเพื่อนมาถึงจุดโดดอะไรแบบเนี้ย ถ้าแบบนี้น่าจะโดนทิปทั้งวันครับ เขามีไม้ตายแล้วหรือยัง
手加減はいらんぞ。
โอ้ย จังหวะหนึ่งอีกแล้ว รอตบสองทีไรไม่เคยได้ตบเลยว่ะฮานากาตะ ฮึบ โล่งๆ สวย
俺が制す。
อันติมายัง เอาไหม อืม โดนแย่งตกฮะ เอาไหม อันติไหม เอ้ย ไม่ถึงเว้ย โอเค ผมได้ครับ สาม สวย สบายสบายครับเกมนี้ เกมนี้ผมน่าจะเป็นคุมเกม rebound มั้งสองอัน สวยครับ เอาไอสัตว์เอ้ย ไอแค่โดนทิปอีกแล้ว ฮานาแม่งทิปไปห้าลูกแล้วอะ โอเค รู้ทั้งรู้ รู้ <laughs> รู้ทั้งรู้ว่าเขาดักสตันไอ้เหี้ย อยากจะลองสักหน่อยไง อืม แย่ละ อันติไม่ได้ใช้ด้วยครับ ดูเขาว่าอันตินะ เอ้า โอ้ย พลาดเลยลูกนี้ พลาดจัด พลาดจัด จะว่าแบบฟูจิมะไม่ค่อยได้เล่นเลยนะ อุ้ย ระวังนะครับพี่ชาย โอ้ ทิปไม่ได้ ไม้ตายมาแล้วมั้งเนี่ย
まぐれがあるか。
โอเค ยังได้อยู่ครับ ยังไง ยังไง โอ้ ไม่ถึง เออ เนี่ยมันต้องเบียดนิดนึงครับ สวย ยี่สิบห้า ยี่สิบสาม มีโอกาสกัน แต่ว่าผมมีอันติปิดเกมครับ อุ้ย แต่ว่า อืม เฮ้ย โอ้โห ไม่มีเทนไซเหรอ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร แบบนี้ได้อยู่ครับ แบบนี้ได้อยู่ครับ ส่งมา โอเค น่าจะทัน โอ้ย แว่นเลย โอ้ย โดนเฉยเลย คือในความคิดผมอะ ไอ้เหี้ยคือเพย์ที่แล้วอะ ไอ้แว่นอะมันมีอันติเว้ย ถ้าเขายิงอะ เราอาจจะไอ้นี่ไง อาจจะแบบจะโดนไง โอ้ แย่เลย ไม่คิดว่าจะตบได้ครับ ให้เครดิต ให้เครดิตเกมนี้ พลาดเยอะไปนิดหนึ่งครับ โดนตัดบอลไปสามครั้ง น่าจะประมาณ เอ่อ ผมน่าจะดิฟ ดิฟไม่ดีไปสองครั้ง แล้วก็เกม rebound แพ้นะ เกมนี้ แบบเกมนำแล้วแบบชะล่าใจไปนิดนึงนะ มาโดน ulti ด้วยครับ เล่นไปเล่นมาเหมือนเป็นเซนโดที่มาจากปี สองพันยี่สิบ ยังไงก็ไม่รู้อ่ะ
死ぬほど練習してこい。
มาเอาหน่อยครับเกมนี้ ลูคาว่าอีกแล้วเหรอ เซนโดนี่ไม่ค่อยชอบลูคาว่าเท่าไหร่นะ ต่างคนต่างไม่ชอบกันน่ะ เซนโดก็ไม่ชอบที่ว่าลูคาว่ามันตัดบอลโหดครับ ส่วนลูคาว่าก็ไม่ชอบเซนโดตรงที่ว่ามันบล็อกโหด อุ้ย isolation นะเกมนี้ อืม คุมเกม สามสิบสอง น่าจะพออยู่นะฮะ เกมนี้ต้องไม่ประมาทนะ โอ้ย เจอจินด้วยครับ เหนื่อยอยู่เกมนี้ เหนื่อยอยู่ เหนื่อยอยู่ แต่ว่าจินกับลูคาว่าไม่ได้น่ากลัวมากนะ พอลูคาว่ามันต้องลำก่อน มันต้องลำก่อนทำ อืม เจอลูคาว่าตัวเดิม บานาน่าบอย แล้วก็ เอส โอ เอส เหรอ เกมนี้ต้องระวังดักสตันนะ ตอนแรกผมคิดว่าแรงประมาณนี้น่าจะดักสตันกันไม่ค่อยเป็นนะ น่าจะยังมีคนเล่นเป็นเหลืออยู่เยอะพอสมควรนะ แบบค่อยๆเล่นวันละนิดวันละหน่อยอะไรแบบนี้ ไม่รู้คนเล่นเป็นเยอะหรือว่ากูเล่นกากลงเหมือนกัน บางทีก็น่าคิด
一本じっくり。
ไปก่อนเลย เอ้า ไอ้เหี้ยไม่ลงเฉย โคตรเบื่อเวลาลูกโล่งไม่ลงเลยวะ ผมต้องไปตามช่วยซ้อนจินนะ ปึ๊บ ได้รบกวน โอเค rebound ได้ดีครับ
一本じっくり。
จัดไปก่อนหนึ่งเมตร เล่น iso ได้นะ ยืนแยกไปก็ได้นะ ผมจะเล่นสบายกว่าเดิมเยอะเลย เฮ้ย สวยครับ สวย เอาเลยเหรอ เอาทุกดอกว่ะตัวนี้ ยังไง จิน อืม ไม่ได้ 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 สวย เอา โอ้ โดดพร้อมกันอีกครับ โอเค แสดงว่าเพื่อนเราเป็นคนชอบโดดจังหวะแรกครับ อืม <laughs> งงงแต่ได้อยู่ครับ งงนิดนึง คือผมก็งงปุ่มอยู่ตะกี้ว่ากูต้องกดปุ่มอะไรวะ อุ๊ย ฝากแท้หน่อย ยังไง โอ้ หมาเขาให้ ทำไมกูเล่นเรียวตาไม่เห็นจะตัดบอลแบบนี้เลยวะ อ๋อ เรียบร้อยนะ ลงไหมเนี่ย ไอสัตว์ไม่ลงอีกอะไรวะ เอาไปอีกรอบนึง เฮ้ย ถามจริง
リバウンド桜木。
สองรอบแล้วนะ ไม่ลงได้ไงเนี่ย เอ้าโห สปินหมด โอ้ยเอ้ย ไม่ได้ตบเลยรออยู่แล้ว
俺にパスだ。
เล่นไปเล่นมาเดี๋ยวจะแพ้เอาเนี่ย สวย ฮึบ
絶対か。
ไม่เป็นไร ฮานาบอกไอสัตว์ทำแต้มกันไม่ได้สักทีกูจัดให้ ระวังอันตินะ โอเค ได้อยู่ เอาไหม ส่งไหม ส่งมาไหม โอเค ลูกลงครับ แม่นซะด้วยครับ อันติผมมี ระวังอันตินะแจ๊ะ ติดสตัน โกไดตัวนี้เล่นดีอยู่เหมือนกันนะ คือเกมการโอเคเลยอ่ะ อืม
絶対勝つんだ。
นึกว่าจะสามครับ มีการกดอีโมใส่กันแล้วว่ะ อุ้ยโอ้โห
勝負はこうでなくちゃいかん。
โดนตบด้วยครับ ไม่ได้เฮียอะไรเลย ดอกนี้ โอ้โห ไม่ได้ทิปด้วยครับ เหมือนผมจะยืนห่างไปนิดนึงว่าจังหวะวิ่งเข้าไปทิปอะติดเล่นซากุเยอะไปหน่อยครับ
上等だ。
ดี อืม น่าตบไปเลยฮะ เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นพี่ชาย
もう手加減はいかんぞ。
อันติ โอเค สบายแล้ว เกมนี้ไม่น่าแพ้แล้วนะ นำมาขนาดนี้ ต่อไปผมเล่นได้แล้วครับ ได้รบกวน โอเค รีบาวได้ครับ ส่งเราไปก่อน
見てやがれ。
โล่งเปล่า ดี ยอดเยี่ยม ไม่ต้องทำแต้มเลยว่ะเกมนี้ ให้โกไดจัดแบบไม่พัก รบกวนสวย ใช้ลูกรบกวนหรือเปล่าเนี่ย ทำไมรู้สึกว่าใช้ลูกรบกวนวะ สวย บานาน่าบอลเล่นใช้ได้เลยนะ เล่นแบบเล่นดีเลยอะคนนี้ กันจินแบบอยู่หมัดครับ โอเค เรื่อง rebound ไว้ใจผมนะ ซ้อม rebound มาเยอะ
じっくり。
โอ้โห เรียบร้อย เรียบร้อย <laughs> โดนต้ม โดนต้ม ขอทำแต้มบ้างครับ เอาไง สามัญชน ไม่ลงครับ แพ้ rebound ด้วยครับ เอาเลย โชว์ไปเลยเพื่อน เออ ไอ้เหี้ยเอ้ย สปินแม่งไม่มีสัตว์ โอ้ ลูกนี้ก็เสือกลงอีก เกมนี้เล่นสบายเลยครับ ผมว่าเกมนี้รู้เขาว่าเขาทำน้อยไปนิดนึงนะ เหมือนเกมนี้ไปให้จินทำซะเยอะเลย แล้วจินมันชูดไม่ลงนะ ไม้ตายอะ แบบทำน้อยไปนิดนึงอะผมว่า แบบเหมือนเป็นอาแปะครับ จี จี ครับ เล่นดีเล่นดี โกไดเล่นดีครับ ไอฮานาก็เล่นดีนะ rebound แบบเอาเรื่องเลย ใช้ได้ครับ rune รบกวนปะรู้สึกเหมือนจะใช้ rune รบกวนปะ อืมเป็น rune steal ฮะแต่ว่าชูตแบบเต็มสูบเลยนะชูตเต็มสูบแต่แบบบล็อกได้ทีนึงผมว่าก็คุ้มแล้วนะ เพราะโกไดตัวมันแม่นอยู่ครับ เอาละครับจบแล้วสำหรับวันนี้นะกับเซนโดก็ยังรู้สึกว่า ถ้าผมเล่นแบบโบราณโบราณอ่ะพอได้อยู่นะแต่ถ้าเกิดว่าไปเล่นสไตล์แบบลำเยอะอะไรอย่างเงี้ยลำเยอะหา space แบบจังหวะนี้ใช้ท่านั้นท่านี้ผมว่ามือผมมันยังไม่คุ้นว่ะนะครับแล้วก็เรื่องการสลับโหมดแบบจังหวะแบบป้องกันอะไรอย่างเงี้ยมีจังหวะที่แบบลืมว่า sprint หมดผิดโหมดอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างบ่อยเหมือนกันนะไม่มีลูก tip in เลยวันนี้วันนี้ก็มีให้ดูกันสามเกมแบบพอหอมปากหอมคอแล้วกันนะผมเวลาไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่วันนี้มันวันยุ่งด้วยไงนะครับก็แต่ว่าลงคลิปไว้คนดูจะได้แบบเออมีไม่ต้องอดข้าวไปหลายวันนะครับก็ยังไงเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวค่อยว่ากันว่าจะเล่นตัวอะไรแต่ว่าเอาจริงนะเว้ย ผมแบบจากใจเลยนะ คือเล่นมาเนี่ยตั้งแต่ซากุสามออกมาเนี่ยผมไม่รู้สึกว่าเล่นตัวไหนแล้วมันสนุกเท่ากับซากุสามเลยว่ะ นะครับในความรู้สึกผมนะรู้สึกว่าไม่มีตัวไหนสนุกเท่าซากุสามเลยแล้วก็วันเนี้ย พอผมไปเล่นเซนเออผมไปเล่นซากุสามเยอะใช่ไหมผมไปนั่งเล่นเรารู้สึกว่าเกมป้องกันผมมันแย่มากเลยวันนี้ผมเล่นมาก็คือจะมีลองเลียวตาไป สามสี่ เกมใช่ไหมแต่แบบเกมป้องกันผมแม่งห่วยแตกมากเลยไม่รู้ว่าเป็นเพราะเล่นซากุมากไปหรือเปล่านะครับมีช่วงหลังเนี่ยเออเริ่มพอจะได้มานิดนึงนะครับก็ยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันว่าคลิปหน้าจะเป็นอะไรแต่คือใจผมเนี่ย <laughs> ไอ้ อยากเล่นซากุสามนะครับก็เดี๋ยวรอดู feel ในวันนั้นก่อนละกันว่าวันที่จะอาจอยากเล่นตัวอะไรนะครับสำหรับวันนี้ก็เท่านี้ก่อนละกันนะครับยังไงก็รับชมให้อร่อยนะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ